สวัสดีครับ แบตเตอรี่คือหัวใจของรถยนต์ไฟฟ้า แต่อย่างไรก็ตามความปลอดภัยต้องมาก่อน ทั้งผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าและผู้เกี่ยวข้อง ดังนั้นจึงต้องมีการจัดการที่ดี มีมาตรฐานสากลด้วยระบบ BMS ถามว่า BMS คืออะไร มีประโยชน์อย่างไร ทำไมต้องมี คลิปนี้มีคำตอบครับ ดังนั้นคลิปนี้จึงมีหัวเรื่องนำเสนอที่สำคัญ 3 เรื่องด้วยกัน นั้นก็คือ BMS คืออะไร มีหน้าที่อย่างไร 2. Active Balance คืออะไร ทำงานอย่างไร 3. Passive Balance คืออะไร และทำหน้าที่อย่างไรนะครับ ครับต่อไปมาทำความเข้าใจ BMS อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Battery Management System นั่นเอง คือวงจรป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดกับแบตเตอรี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบตเตอรี่ประเภทลิเธียมต่างๆนะครับ โดยจะมีหน้าที่ป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่เกิดการชาร์จเกิน หรือเรียกว่า overcharge และตรวจสอบแรงดันไฟฟ้าของทุกเซลล์ รวมถึงตรวจสอบอุณหภูมิภายในของเซลล์แบตเตอรี่ทุกเซลล์เช่นกัน ทั้งขณะทำงานและขณะใช้งาน และจะตัดไฟที่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่เมื่อตรวจพบว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการระเบิดนั่นเอง รวมถึงยังป้องกันกรณีเกิดไฟลัดวงจร หรือมีกระแสไฟสูงเกินกำหนดที่ไหลผ่านไปยังแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ครับ BMS นั้นนอกจากมีหน้าที่ในการควบคุมความปลอดภัยเหมือน PCM แล้ว ยังมีระบบตรวจสอบสถานะของแบตเตอรี่แต่ละเซลล์ ซึ่งทำให้แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ รวมถึงช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่อีกด้วยครับ ทั้งนี้ตัว BMS ที่ขายทั่วไปนั้น ก็มีหลากหลายเกรดหลายราคาและมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันไป ครับแต่ละฟังก์ชันนั้นทำงานอย่างไรไว้ดูรายละเอียดในเรื่อง Active Balance และ Passive Balance ซึ่งจะต้องอธิบายหลักการทำงานที่ประสานสอดคล้องกันของระบบควบคุม BMS หรือว่า Master Controller Unit หรือ MCU นะครับ ครับสมมุติว่าเราต้องการจะประกอบแบตเตอรี่เพื่อใช้งานเองสักชุดหนึ่ง หรือประกอบแบตเตอรี่ในเชิงพาณิชย์ ต้องกำหนดจุดประสงค์ก่อนว่าจะนำไปใช้กับอะไร หลักๆก็คือระบบโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็คือใช้กับรถยนต์ไฟฟ้า ดังนั้นการกำหนดรูปแบบการประกอบแบตเตอรี่นั้นจะอนุกรมจำนวนกี่เซลล์ต้องการแรงดันจำนวนกี่โวลต์และต้องการกระแสจำนวนกี่แอมป์อาวนะครับ นั้นคือนำมาขนานกันนั่นเองนะครับ ดังนั้นมาดูก่อนว่า แต่ละเซลล์มีคุณลักษณะทางเทคนิคเฉพาะอย่างไร โดยปกติแล้วจะมีแรงดันอยู่ที่ 3.2 โวลต์ถึง 4.2 โวลต์นั้นเมื่อชาร์จเต็ม ที่กระแส 2.6 แอมป์ การกำหนดค่าของแรงดัน เพื่อใช้ในการคำนวณและวัดตามความเป็นจริงนั้นก็อยู่ที่ 3.7 โวลต์ ดังนั้นการที่เราจะอนุกรมกัน 16 เซลล์และขนาน 22 stack มาดูก่อนว่าจะได้แรงดันเท่าไหร่ อนุกรม 16 นั้นก็เอา 16 มาคูณ 3.7 ก็จะได้ 59.2 โวลต์ นี้เมื่อต้องการแรงดันนะครับ แล้วขนาน 22 stack นั้นคือเอา 22 มาคูณกระแสนั้น 2.6 แอมป์ ก็ได้ 57.2 แอมป์อาวนะครับ เมื่อต้องการกระแสทั้งหมดนี้เรียกว่า 1 โมดูลย่อยนะครับ แล้วนำโมดูลย่อยมาขนานกันอีกเพื่อให้ได้กระแสที่มากขึ้น หรือนำมาอนุกรมเพื่อให้ได้แรงดันที่มากขึ้นตามต้องการ เมื่อถึงตรงนี้จะต้องมีการจัดการระบบความปลอดภัยเกิดขึ้นนั้นก็คือควบคุมด้วยระบบ BMS แต่อาจเป็น BMS แบบย่อย เพื่อควบคุมในระดับโมดูลนะครับ ครับระบบการจัดการหรือ BMS ควบคุมในระดับโมดูลนี้เรียกว่า Slave BMS มีหน้าที่อะไรมาดูกันนะครับ และทำความเข้าใจในระบบย่อยก่อนที่จะถึงระบบแพ็คหรือระบบใหญ่ของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งจะทำให้เกิดการสับสนเมื่อระบบใหญ่ขึ้นนะครับ การจัดการระบบไฟฟ้าในระดับโมดูลนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการรับกระแสและปล่อยกระแสระหว่างเซลล์ด้วยกันมากเกินไปนั่นเอง แต่อนุญาตให้มีการถ่ายเทกระแสระหว่างกัน นั่นคือระหว่างเซลล์นั่นเองครับ รวมถึงการป้องกันไม่ให้เกิดการชาร์จเกิน หรือเรียกว่า overcharge หรือปล่อยประจุเกิน เรียกว่า over discharge ซึ่งทำให้มีอุณหภูมิสูง ซึ่งจะเกิดความร้อนสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายต่อระบบใหญ่ได้นะครับ
ครับเมื่อทำความเข้าใจแบตเตอรี่โมดูลหรือแบตเตอรี่แบบโมดูลในระดับหนึ่งแล้ว รวมถึงการทำความเข้าใจในเรื่องของ Slave BMS ต่อไปมาทำความเข้าใจในเรื่องของแบตเตอรี่แบบแพ็คหรือว่าแบตเตอรี่แพ็คนั่นเอง นั่นก็คือนำโมดูลแบตเตอรี่มาเชื่อมต่อกันเพื่อเพิ่มความจุพลังงานให้สูงขึ้น ในที่นี้เป็นการนำโมดูลแบตเตอรี่มาเชื่อมต่อขนานกัน 4-5 โมดูลนะครับ เพื่อเพิ่มความจุทางไฟฟ้านั่นก็คือเพิ่มกระแสแอมป์อาว ครับเมื่อนำโมดูลแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนมาเชื่อมต่อกันเป็นแพ็คนั้นควรจะมีระบบการจัดการแบตเตอรี่ในระดับแพ็คเช่นเดียวกัน ในที่นี้เรียกว่า Master BMS นะครับมีหน้าที่เหมือนกันครับมีหน้าที่จัดการให้โมดูลต่อกันในแพ็คนั้นไม่เกิดการรับและการปล่อยกระแสที่มากเกินไประหว่างเซลล์และระหว่างโมดูลนะครับแต่อนุญาตให้เกิดการถ่ายเทกระแสระหว่างกันนะครับ รวมถึงป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่เกิดการชาร์จเกินเรียกว่า overcharge และก็ปล่อยประจุเกินเรียกว่า over discharge และไม่เป็นการอันตรายที่เกิดจากความร้อนสะสมที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นนั่นเองนะครับ และในขณะเดียวกันนี้ก็ควบคุมระบบย่อยของ โมดูลต่างๆที่เรียกว่า Slave BMS ด้วยนะครับนี่คือหลักการทำงานของ ระบบจาก เซลล์ต่อเป็นโมดูลจากโมดูลมารวมกันเป็นแพ็คนั่นเองนะครับ ในภาพรวมเหล่านี้รวมถึงภาพต่างๆที่พยายามนำมาให้มองเห็นภาพนั้นเพื่อเห็นภาพรวมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นท่านจะต้อง ขยายความหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อต่อยอดความรู้ของท่านที่นำไปประกอบเป็นอาชีพได้นั่นเองนะครับ
ครับต่อไปมาทำความเข้าใจผังการจัดระบบควบคุมความปลอดภัยแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับ เพื่อให้สามารถวางแผนการจัดระบบการควบคุมระบบ BMS ได้อย่างเหมาะสมจึงแบ่งระดับ BMS ที่ใช้ในการควบคุมได้ 3 ระดับด้วยกัน นั่นก็คือระดับ Distributed หรือการควบคุมแบบกระจาย นั่นก็คือ BMS 1 ชุดเล็ก ซึ่งมีฟังก์ชันการทำงานแค่ตรวจจัดกระแสแรงดันและอุณหภูมิ 1 ชุดก็จะควบคุมเซลล์ 1 เซลล์ หรือถ้า 10 เซลล์ก็ต้องใช้ชุดเล็กขนาดนี้ 10 ชุดนะครับ เรียกว่า ชุด Distributed ซึ่งใช้ในระบบ ควบคุมแบตเตอรี่ชุดเล็กๆนะครับ ในส่วนชุดที่2เขาเรียกว่า Centralized คือการควบคุมแบบรวมศูนย์ คือ BMS 1 ชุดควบคุมโมดูลย่อย 1 ชุด ทุกชุดจะต้องมี BMS ควบคุมเรียกว่า Slave BMS หรือควบคุมในระดับโมดูลย่อยและโมดูลใหญ่ และในชุดนี้ก็อยู่ภายใต้การควบคุมของ Master BMS อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนในระดับที่ 3 นั้นเขาเรียก Modular Master Slave คือการควบคุมระบบแบบแยกส่วนก็คือแบ่งส่วนต่างๆ ให้โมดูลแต่ละโมดูลควบคุมนะครับ เรียกว่า Slave BMS เพราะฉะนั้น ในแต่ละโมดูลนั้นแยกส่วนให้ Slave BMS ควบคุมและส่ง คำสั่งแสดงผลแจ้งให้ Master ชุดใหญ่ทราบเพื่อสั่งการ หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ Master BMS นี้จะควบคุมระบบทั้งระบบของแบตเตอรี่แพ็คนั่นเองนะครับ
ครับต่อไปมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสุดท้ายนั้นก็คือเกี่ยวกับเรื่องการ balance เซลล์ balance เซลล์นั้นก็ประกอบไปด้วย 2 แบบนั้นก็คือ Active Balance Cell กับ Passive Balance Cell นั้นก็คือเมื่อนำแบตเตอรี่หลาย ๆ เซลล์มาต่อร่วมกันเป็นโมดูลหรือเป็นแพ็คแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ นั้นจะต้องคำนึงถึงคุณสมบัติของเซลล์แบตเตอรี่ โดยเฉพาะค่าความจุของเซลล์แบตเตอรี่แต่ละเซลล์ที่จะนำมาประกอบเข้าร่วมกันนั้น การนำเซลล์แบตเตอรี่ที่มีค่าความจุไม่เท่ากันมาประกอบร่วมกันจะส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพของแพ็คแบตเตอรี่ ทั้งการประจุและการคายประจุ และยังต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้งาน ดังนั้นแพ็คแบตเตอรี่จึงต้องมีระบบป้องกันและจัดการแบตเตอรี่ เรียกว่า Battery Management System หรือ BMS ที่กล่าวมาแล้วนั้น ตั้งควบคู่ไปด้วย โดยทั่วไปแบบนี้จะเป็นที่รู้จักกันและนำไปใช้มากในแบตเตอรี่แบบลิเธียมนั่นเองนะครับ พารามิเตอร์ที่สนใจก็คือกระแสแรงดันและอุณหภูมิของแต่ละเซลล์แบตเตอรี่นั่นเอง ฟังก์ชันที่จำเป็นของระบบ BMS นี้จะประกอบไปด้วยฟังก์ชันหลักๆ นั้นก็คือการวัด แล้วก็นำมาประมวลผลที่เรียกว่ามอนิเตอร์ แล้วก็ผลออกมาเป็นอย่างไรนั้นมาจัดการเกี่ยวกับการ สร้างระดับแรงดันให้เท่ากันกระแสเท่ากันเขาเรียกว่า balancing หรือ balance cell และก็ทำการ protection ป้องกันความปลอดภัยนะครับ นอกจากนี้ระบบนี้สามารถสื่อสารกับระบบจ่ายระบบชาร์จ เพื่อแจ้งสถานะของแบตเตอรี่ว่าพร้อมจ่ายหรือรับพลังงานหรือไม่นะครับ มาทำความเข้าใจ Active Balancing มี 2 วิธีคือการถ่ายโอนประจุออกจากเซลล์ที่มีระดับพลังงานสูงกว่า หรือแรงดันสูงกว่าเซลล์อื่น ไปยังเซลล์ที่มีระดับพลังงานหรือแรงดันต่ำกว่า หรือเป็นการควบคุมการประจุหรือการจ่ายพลังงานของแต่ละเซลล์นะครับ ข้อดีของ Active Balancing นะครับก็คือประสิทธิภาพในการทำงานของ Balancing นี้จะดีกว่าแบบ Passive แต่ก็มีข้อด้อยก็คือวงจรและการควบคุมที่ซับซ้อนกว่าแบบ Passive ซึ่งจะแบ่งออกได้เป็น 3 แบบก็คือแบบขดลวด แบบที่ใช้ตัวเก็บประจุ และแบบที่ใช้วงจร Switching ซึ่งผมจะให้ดูภาพดังต่อไปนี้ครับ ครับวงจรที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นวงจรพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าท่านมีพื้นฐานทางด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ก็จะมองออกว่าเป็นวงจรที่ในรูปของการใช้ขดลวดในการสะสมพลังงานในรูปของสนามแม่เหล็ก เมื่อสะสมพลังงานในรูปของสนามแม่เหล็กก็จะมี MOSFET หลาย ๆ ตัวพ่วงอยู่ด้วย MOSFET นี้ก็จะได้รับการควบคุมมาจากชุดควบคุมอีกทีหนึ่ง เนื่องจากมีระบบตรวจจับว่าแรงดันต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดก็จะแจ้งไปยังชุดควบคุม ชุดควบคุมนั้นก็จะสั่งการออกมาให้สร้างพัลออกมา พัลนั้นก็ไม่ต่างกันก็คือพัล PWM นั่นเอง มา ป้อนที่ขา gate ของ MOSFET แต่ละตัวให้เปิดปิดเปิดปิดว่าเซลล์ตัวไหนทำงานเซลล์ตัวไหนแรงดันต่ำเซลล์ตัวไหนแรงดันสูงเกินไปนั้นก็คือมาเปิดปิดสวิตช์ให้แรงดันที่สะสมในรูปของพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าไหลเข้าไปอย่างเซลล์แต่ละตัวที่มีเซลล์แรงดันไฟฟ้า ต่ำหรือสูงนั่นเองนะครับ วงจรที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นอีกวงจรหนึ่งและเป็นวงจรยอดนิยมในระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งที่ผมทำคลิปผ่านออกไปประมาณ 10 กว่าคลิปล้วนแต่อธิบายเรื่อง buck กับ boost ทั้งสิ้นนะครับลองย้อนไปดูเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ที่ผมอธิบายมาแล้วนี้อธิบายตามลำดับดังนี้นะครับ ในกรณีที่ระบบตรวจจับหรือมอนิเตอร์ตรวจจับพบว่าเซลล์ตัวนั้นมีแรงดันสูงเกินไปสูงมากกว่าเซลล์ตัวอื่นๆก็จะตัวมอนิเตอร์นี้ก็จะส่งแสดงผลไปให้กับชุดควบคุมชุดควบคุมก็จะสั่งการให้สร้าง pulse ออกมาเรียกว่า pulse PWM มาป้อนที่ขา gate ของตัว buck นี้ดังนั้นทำให้เกิดการสวิตช์ MOSFET ตัวนี้ตัดต่อตัดต่อทำให้ลดแรงดันของเซลล์ตัวนี้ลงทำให้เท่ากับเซลล์ตัวอื่นๆนะครับ เขาเรียกว่าใช้การลด เซลล์ที่มีแรงดันสูงเกินไปในรูปแบบของ buck converter นั่นเองนะครับ ครับมาดูกรณีที่เซลล์นั้นมีแรงดันไฟฟ้าต่ำเกินไปต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดต่ำกว่าเซลล์ตัวอื่นๆเพราะฉะนั้นการจัดระดับเซลล์ให้เท่ากันนั้นก็ด้วยวิธี boost นั่นเองนะครับดังนั้นตัวมอนิเตอร์ที่จับแรงดันจับกระแสของเซลล์ตัวนี้การจับนั้นก็มีจับแรงดันจับกระแสและจับอุณหภูมิดังนั้นจัดแรงดันที่ต่ำเกินไปแล้ว ส่งผลแสดงผลนี้ให้กับตัวควบคุมตัวควบคุมนั้นก็จะแจ้งให้สร้างสัญญาณพัลออกมานะครับพัลนั้นก็ PWM มาป้อนให้ขา gate ของ boost converter ตัวนี้ เพราะฉะนั้นทำให้เกิดการปิดเปิดปิดเปิดนั่นเองนะครับปิดในช่วงที่การสลับการทำงานนี้ทำให้เกิดแรงดันที่สูงขึ้นแรงดันที่สูงขึ้นนี้เองทำให้แรงดันของเซลล์ตัวนี้สูงขึ้นตามไปด้วยเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนตรงนี้เมื่อแรงดันพอเท่ากับตัวอื่นๆแล้วตัวสัญญาณมอนิเตอร์ต่างๆก็แจ้งไปยังชุดควบคุมชุดควบคุมก็จะสั่งระงับการหยุดการปล่อยสัญญาณพัลออกมาทำให้เซลล์แบตเตอรี่แต่ละเซลล์นั้นมีแรงดันเท่ากันนะครับนี้เขาเรียกว่าใช้ boost converter นะครับเพราะฉะนั้นใช้ทั้ง buck และ boost เพิ่มหรือลดนั่นเองนะครับ ครับต่อไปมาทำความเข้าใจการ balance เซลล์หรือการปรับแรงดันในรูปแบบของ Passive Balancing นะครับ นั่นก็คือเป็นแบบง่ายๆ ไม่ซับซ้อนนะครับเรียกว่า Passive Balance Cell นั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อระบบตรวจจับเรียกมอนิเตอร์ตรวจจับพบว่าเซลล์แบตเตอรี่บางตัวหรือหลายตัว มีระดับแรงดันที่ต่ำหรือสูงเกินไป ก็จะแจ้งผลนี้แสดงผลไปยังชุดควบคุม ชุดควบคุมก็จะสั่งการให้สร้างพัลส์ขึ้นมา นั้นตัวที่เป็นสวิตช์ปิดเปิดความจริงแล้วมันคือ MOSFET นะครับ มาป้อนที่ขา gate ของ S1 S2 ที่มองเห็นอยู่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นมาป้อนที่ขา gate ทำให้สวิตช์ปิดเปิดปิดเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นการปิดเปิดนี้ทำให้แรงดันที่เซลล์ที่มีแรงดันสูงเกินไปไหลออกมานะครับ ลักษณะนี้เป็นการไหลออกมาค้างไว้ที่ capacitor หรือ ไหลออกมาจากเซลล์นั่นเองพูดง่ายๆ ในส่วนที่ต่ำกว่าก็จะมีการปิดเปิดนั้นก็เพิ่มสวิตช์ปิดเปิดที่ขา gate เพื่อเพิ่มแรงดันเซลล์ที่มีแรงดันต่ำอยู่แล้วให้สูงขึ้นนะครับ เมื่อเซลล์ที่มีแรงดันต่ำและแรงดันสูงเกินเกณฑ์กำหนดเมื่อผ่านการบรรจุควบคุมโดยระบบสร้างพัลส์มาป้อนที่ขา gate ดังกล่าวนี้แล้ว ก็จะหยุดการทำงานเมื่อเท่ากันแล้ว นี่คือระบบควบคุมแบบ Passive Balance Cell นั่นเอง ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนนะครับสำหรับคลิปนี้หวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อย เดี๋ยวจะยาวเกินไปขอจบเพียงแค่นี้ครับ